อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเคสที่โดนแบนกันนี่ทางทีมงานเขามีแปะให้ด้วย นะครับก่อนอื่นเลยมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับคุณอาจจะถูกแบนนะครับโดยไปใช้โปรแกรม BlueStacks นะครับ อ่าแล้วก็ตามนี้นะครับและอื่นๆนะครับวิธีแก้ไขนะครับให้ใช้อุปกรณ์มือถือที่เหมาะสมเคสอื่นนะครับคุณอาจจะถูกแบนได้โดยโปรแกรมที่มีการ root root ก็คือยังไง root ก็คือมีการแบบแก้ไขไฟล์ระบบของตัวเครื่อง มือถือก็มีโอกาสโดนนะครับถ้าใคร root มือถือก็โดนเหมือนกันนะครับตรวจสอบว่าคุณได้ทำการลบโปรแกรมเครื่องมือโปรแกรม root ออกแล้วนะครับถ้าลบออกก็ค่อยเข้าเกมนะครับเคสที่สามนะครับคุณอาจจะถูกแบนได้โดยมีการตรวจพบว่ามีเครื่องมือผิด กฎหมายนะครับในตัวเกมของคุณก็คือโปรแกรมโกงนะครับโปรแกรมแฮ็กต่างๆนะครับตรวจสอบว่าคุณได้ทำการลบโปรแกรมนั้นหรือยังนะครับถ้าเข้าเกมแล้วตรวจเจอก็โดนแบนได้เช่นกันนะครับคุณอาจจะถูกแบนได้หากมีการติดตั้งโปรแกรมที่ไม่รับอนุญาตบนอุปกรณ์ของคุณ อ่านะครับก็เป็นโปรแกรมอื่นๆนะครับอาทิเช่นโปรแกรมที่ไม่ได้รับการยินยอม จากทาง Google Play อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับก็โปรแกรมโกงอะไรเงี้ยที่มันทำเป็นแอปมาก็เสี่ยงต่อการโดนแบนเหมือนกันนะครับ คุณจะถูกแบนได้โดยมีการแก้ไขไฟล์ เอ พี เค ของเกมอันเนี้ย ถ้าใครแบบเป็นสายโหลดโปรแกรมโกงอ่ะ เขาจะเอาไฟล์ตัวไฟล์เกม เอ พี เค นะมาติดตั้งและลงเกมและเล่นเลยนะครับก็คือ อันเนี้ย ยังไงก็โดนนะครับอืมยังไงก็โดน ถ้าใครสุ่มเสี่ยงในเคสเหล่านี้ นะครับก็มีโอกาสโดนแบนสูงนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ทำผิดตรงเนี้ย สามารถยื่นเรื่องได้นะครับดังนี้ให้ทำการกดติดต่อเรานะครับ มานะครับ พอคุณมาหน้านี้นะครับนี่คุณต้องเลือกเกม Summoners War Sky Arena ก่อนนะครับ อ่า ไอ ดี คืออะไร ไอ ดี คือ have ไอ ดี ของเรานะครับ อ่าเราเปิดเกม Summoners War มา have ไอ ดี ก็คือตรงนี้ครับผม user ศูนย์ แปด อี ซี ศูนย์ เก้า ห้า เอฟ นะครับอ่าผมจะกรอกตามนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้เลยก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นเคสก่อนหน้าที่ผมเคยขอส่งปลดแบนนะครับ ประเภทคำร้องนะครับอ่าเราโดนเรื่องอะไรแบนบัญชีนะครับเราก็เลือกแบนบัญชีไปครับผมนะครับหัวข้อถูกแบนโดยที่ไม่ได้ผิดไม่ได้ทำอะไรผิด เออ อ่ะ รายละเอียดเราก็แคปไปว่า เรามีอะไรบ้างที่เรา ยืนยันได้ว่าเราไม่ผิดนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่า รายละเอียดในการกรอกต้องกรอกอะไรบ้างนะครับก็คือสมมุติว่าคุณโดนแบนโดยเคสนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เคสที่ว่าการใช้งานที่ผิดปกติเคสนี้ก็คือ อาจจะสมัครแบบผิดวิธีสมัครแบบประหลาดประหลาดอะไรเงี้ยที่เข้าข่ายโดนแบน คุณก็อธิบายขั้นตอนที่คุณสมัครไปนะครับว่าคุณสมัครในลักษณะไหนสมัครเวลาเท่าไหร่คุณเล่นเลเวลถึงเมื่อไหร่นะครับคุณ หยุดเวลตอนไหนอะไรเงี้ยคุณก็ยืนยันว่าเออมันเป็น ไอ ดี คุณแล้วหนึ่ง สองคือคุณอธิบายไปว่าคุณไม่ได้ทำที่ทางเกมเขา ได้เขาเรียกว่าอะไร เขาได้ตั้งสม สมมติฐานว่าไอเนี้ยคือเคสโดนแบน คุณก็อธิบายไปเลยนะครับ สมมุติว่าผมได้ทำการสมัครบนมือถือโดยที่ไม่ได้สมัครเยอะแค่ สองถึงสาม ไอ ดี ครับ วิธีการสมัครของผม ก็คือสมัครผ่านเมลเท่า และไม่ได้ใช้เมลเดิมซ้ำซ้ำในการสมัครประมาณนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ไฟล์เราแนบอะไรไปนะครับ เราแคปไปในมือถือเลยนะครับว่า เฮ้ย เนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้อยู่ในเครื่องนี้เลย แคปไป หรือว่าคุณเอามือถือแม่มาถ่ายโป๊ะ เนี่ยแหละ ไอ้เครื่องนี่แหละที่ใช้ เขาเรียกว่า ไอ้เครื่องนี้แหละที่เราสมัคร ไอ ดี นะครับ เออ เราก็แคปไปถ่ายนู่นนี่นั่นไป ส่งหลักฐานแนบไฟล์ได้หลายไฟล์นะครับ อีเมล เป็นอีเมลใคร ก็เป็นอีเมลของคุณนั่นแหละ ไอ้ที่คุณไปโดนแบนมาเมลไหนก็ใช้เมลนั้น สมมติว่านี่เมลนี้ ผมมาใช้ใช้เมลนี้ในการยื่นเรื่องนะครับ ผมก็ส่งไปนะครับว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ มันจะขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ทำการแจ้งปัญหานะครับ อ่ะ กดแจ้งปัญหาตรงเนี้ย คุณก็รอไปเลยนะครับ ตั้งแต่หนึ่งวันเป็นต้นไป อาจจะรอเวลาต่ำๆนะครับ หนึ่งวันนะครับ ช้าสุดก็คือประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้าใครอ่ะไม่ได้แบบ ผมอธิบายไงดีอ่ะ คือทางทีมช่วงเนี้ยสิบปีนะครับ มันจะตรวจสอบช้านิดนึงนะคนดู เพราะฉะนั้นนะครับ มันอาจจะใช้เวลามากกว่า เจ็ด วันก็เป็นไปได้ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะส่งอีเมลมาทางนี้ครับ อ่า เขาก็จะบอกว่าจะปลดให้หรือไม่ปลดให้นะครับ ขึ้นอยู่ที่เขาพิจารณานะครับ ณ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละเคสคนไม่เหมือนกันนะครับ เคสคนนี้ไปใช้ BlueStacks เคสคนนี้ไปรีมือถือ รีมือถืออาจจะปลดให้ บน BlueStacks อาจจะไม่ปลดให้ ก็แล้วแต่เคสกันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวจะ อ่า ผมจะมโนเมลให้แล้วกัน แล้วก็กดแจ้งปัญหา ก่อนจะกดแจ้งปัญหากดติ๊กนี่ครับ ยอมรับเงื่อนไขข้างต้นนะครับ เงื่อนไขข้างต้นก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ ลองอ่านกันไปนะครับ แล้วก็กดส่งแค่นี้ครับ เคสในการปลดแบนง่ายๆครับผม